เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม เจ้าหน้าที่นิติเวชโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี และมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม ได้เข้าตรวจสอบเหตุคนเสียชีวิตบนรถบัสโดยสาร สายอุดรเลยภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สอง ถนนรอบเมือง ซึ่งที่เกิดเหตุค่ะเป็นรถบัสโดยสารสีส้ม ทะเบียนอุดรธานี จอดอยู่ที่ลานจอดรถพบศพของนายพิเชษแสนทองอายุ ห้าสิบห้า ปี ชาวตำบลลำพู อำเภอเมืองหนองบัวลำพูค่ะ เป็นพนักงานขับรถบัสสายอุดรเลย นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องเก็บของใต้ท้องรถบัส ซึ่งสภาพศพค่ะไม่สวมเสื้อเสียชีวิตมาแล้วกว่า หก ชั่วโมง จากการสอบถามภรรยาของผู้ตายค่ะบอกว่าผู้ตายไม่ได้ออกวิ่งรถมา สอง วันแล้วค่ะ วันนี้ทางโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนัดให้ไปพบแพทย์ เนื่องจากว่าผู้ตายนั้นป่วยเป็นโรคไต พอตอนเช้าค่ะตนจะไปปลุกผู้ตายให้ไปหาหมอ ก็พบว่าสามีนั้นเสียชีวิตแล้ว จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบสภาพศพในเบื้องต้น ไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้าย ซึ่งคาดว่าเสียชีวิตมาจากอาการหัวใจล้มเหลว ประกอบกับผู้ตายนั้นมีโรคประจำตัวค่ะ จึงทำให้เสียชีวิตดังกล่าว
บ่มีโรคเตียงประจำตัวแล้ว
โรคเบาหวานน่ะจ้ะ
โรคเบาหวานโรคไตบ่
จ้ะ
เขาคนรถหาหมอมื้อนี้บ่
โรคไต จ้ะมื้อนี้หมอนัดไป
หมอนัด
ไปอั่นบ่ไปอั่นไปเฮ็ดเส้นไปทำฟอกไต
อ๋อพาเซ็น
จ้ะ
พาเซ็นก็เป็นมาโดนโรคไตแล้ว
เป็นมาโดนแล้วจ้ะจนหมอตรวจว่าเป็นระยะสุดท้ายแล้วน่ะ
อ๋อ
ระยะ